บ้านเนี่ยจริงๆมันต้องเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วทุกคนมันเหมือนจะเสร็จอะทุกคนแต่ว่ามันยังไม่เรียบร้อยงานเราผนังปูนอุตส่าห์สวยงามเนาะเขาโชว์สายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเฮ้ยได้หรอเชื่อมจากเสานี้มาเป็นเสานี้อะไรอย่างเงี้ยต้องรื้อและทำใหม่ทั้งหมดค่ะทุกคนฉันไม่ไหวแล้ว อย่าพูดเยอะเดี๋ยวร้องไห้ กลับมาเจอกับแอร์อีกแล้วนะคะกับอ่อแอร์เองค่ะวันนี้นะคะขอกลับมาเปิดบ้านกันอีกสักหนึ่งรอบค่ะทุกคนค่ะอยากจะมาอัปเดตนะคะบ้านก่อนที่เจ้า baby ที่ลาจะเกิดนะคะจะบอกว่าลูกนะคะตอนนี้ก็คือคงคลอดแล้วแหละบ้านเนี่ยจริงๆมันต้องเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วทุกคนแต่ว่าด้วยความเอื้อนเอ่ยใดๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนจะเสร็จอะทุกคนแต่ว่ามันยังไม่เรียบร้อยเช่นแบบ อ่ะ สระว่ายน้ำของแอร์นะคะยังปล่อยน้ำไม่ได้เพราะว่ายาแนวมีปัญหานะคะมันมีหลุดล่อนไปบ้างพอเขามาเติมยาแนวใหม่กับยาแนวเก่าก็ไม่รวมตัวกันปรากฏว่าต้องรื้อยาแนวใหม่ทั้งหมดและทำใหม่ทั้งหมดค่ะทุกคน เนี่ย ก็คือโชว์สายไปเลยทุกคนจะไม่เห็นใช่ป่ะแต่ตอนที่แอร์มาตรวจแอร์ก็ตกใจว่าเอ้ยงานเราผนังปูนอุตส่าห์สวยงามเนาะเขาโชว์สายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะทุกคนมันจะมีความแบบ เฮ้ยได้หรอเชื่อมจากเสานี้มาเป็นเสานี้อะไรอย่างเงี้ยนี่ดิ ไฟมันดูไม่เรียบร้อยอ่ะจริงๆความปวดใจนะของบ้านนี้ทุกคนมันเหมือนแบบว่าพองานไม่เรียบร้อยอ่ะพอแก้ยิ่งแก้ยิ่งเละยิ่งแก้ยิ่งมีจุดใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็เลยทำให้แอร์แบบ รู้สึกเหนื่อยมากๆค่ะทุกคนแล้วบวกกับแบบอาจจะฮอร์โมนแม่ด้วยความท้องใดๆทุกคนมันก็เลยแบบ <gasps> ฉันไม่ไหวแล้วฉันร้องไห้แบบแอร์ร้องไห้แบบตลอดเวลาทุกคนคือที่ลาเกิดมาเนี่ยก็คงจะแบบว่ามีแบบร้องไห้ง่ายนิดนึงเพราะว่าอีแม่ฮอร์โมนสวิงดีดตลอดเวลาเลยนะคะเนี่ยเรียก grater มาตรฐานนะคะความกว้างของริมสระว่ายน้ำเนี่ยถ้าเป็นพลาสติกแบบนี้นะ grater แบบนี้ค่ะความกว้างประมาณ25หรือ30เซนติเมตรคือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ฝั่งเนี้ยกับฝั่งเนี้ย ดันเป็นไซส์27ซึ่งไม่มีในท้องตลาดไม่มีเขามี25กับ30ของแอร์27เห็นปะนี่เนี่ยต้องใช้ระบบตัดเอาทุกคนก็คือแบบเอาละลายเขาบอกอาจจะไม่เหมือนกันหน่อยแต่แอร์ก็แบบเหนื่อยอ่ะเอาเหอะพี่หนูมีถ้าหนูไม่มีทางเลือกอะไรพี่ก็ทำไปเลย จบเอาจริงการสร้างบ้านนะถ้ามันแบบเราได้มีโอกาสได้มีเวลาเข้ามาดูมันมีความสุขนะได้เข้ามาดูทุกๆ step แต่ตอนนี้แอร์รู้สึกว่าเราอาจจะไปทำงานนอกบ้านพอกลับมาทีมาเจอปัญหาแล้วเราแบบ มันเศร้าทุกคน อย่าพูดเยอะเดี๋ยวร้องไห้แต่ในความโชคร้ายมันก็ยังมีความโชคดีทุกคนเพราะว่า อย่างน้อยมันยังมีอีกหนึ่งไอเทมลับที่ช่วยมาเติมเต็มความฝันบ้านให้แอร์นะคะแอร์ใฝ่ฝันมากๆว่าการที่เราจะมีบ้านเนี่ยนะทุกคนบ้านเนี่ยมันจะต้องมีลูกเล่นมันจะต้องมี detail อย่างที่แอร์บอกไปแล้วทุกคนแอร์เลือกทุกอย่างเองแอร์สั่งเองทุกอย่างเพราะฉะนั้นอีกหนึ่ง detail ที่แอร์ให้ความสำคัญมากๆนั่นคือหิน ก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนถามแอร์เข้ามาว่าเฮ้ยหินแอร์ใช้ของที่ไหนแพงไหมหลายๆคนจะมองภาพว่าการใช้หินอ่อนในบ้านอะแพงมากอะไรอย่างเงี้ยแอร์จะบอกว่าเธอถ้ามันแพงขนาดนั้นแอร์ก็ไม่เอาเพราะว่า มันบานปลายแล้วก็งบเรามีจำนวนจำกัดด้วยมันอาจจะเป็นเพราะว่า แหล่งที่มาของเราอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแอร์บอกเลยตั้งแต่หัวคลิปเลยละกันแอร์ใช้ของสยามตากทุกคนและแอร์ไปเลือก slab เองตั้งแต่ที่โรงงานเขาเลยหินที่ทุกคนนะคะเห็นมาแบบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรก็ตามมันส่วนใหญ่เขาจะแบบเหมือนประมูลหินมาเป็นแผ่นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอยากได้หินแผ่นไหนอ่ะไปเลือกที่โรงงานเลยชอบลายนี่ไม่ชอบลายนี่นู่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยเขามีให้เลือกแบบเยอะมากๆเพราะฉะนั้นนะคะบอกเลยสยามตากราคาเลิศ ไม่ได้แพงอย่างที่คิดจ้ะ นะจ๊ะเดี๋ยวแอร์พาไปดูว่าหินแอร์มีอะไรบ้างตามมาฝั่งนี้ยังไม่เคยเข้า ฝั่งนี้แอร์จัดให้แม่เอาผักเข้าใช่ผักเข้าอันนี้เป็นฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยนะจ๊ะอันนี้ เริ่มจากห้องนี้ค่ะเป็นห้องรับแขกของคุณแม่เองนะคะเขาเนี่ยขอเก็บเก้าอี้เขาไว้ตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่เนิ่นนานเป็นบ้านเก่าแล้วก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ก็แอร์ก็เนรมิตให้เขาไปเธอมันบานปลายทุกอย่างเลยอะเมื่อกี้อยากจะแบบว่าพอมันยืนตรงนี้แล้วเห็นต้นไม้พี่เชื่อไหมไอ้ต้นไม้ต้นไทรอินโดที่เห็นแบบสูงประมาณ 2.5 เมตรข้างนอกเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยประมาณ 6-7 หมื่นอะรวมค่าปลูกอะรวมกับหญ้านวลนางข้างนอกนวลนางนวลนางอะไรอะ เห็นป่ะบอกแล้วว่าเลือกเองทุกอย่างที่ไอประตูเนี้ยแพงมากนะแบบสแกนนิ้วมือได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยแบบแพงอะค่าติดตั้งคือทุกอย่างคือแบบ <gasps> แพงจังเลยมาแต่มีของที่ไม่แพงมีของที่ไม่แพงข้างในอยู่มา อันนี้เนี่ย มาถึงจุดที่แบบบอกเลยละกันว่าเป็นความภาคภูมิใจของแอร์นะคะนั่นก็คือหินแผ่นนี้นะคะก็คือแอร์เลือกเองอีกแล้วเป็นความภาคภูมิใจของแอร์นะคะชื่อว่าหิน Black Emperado ค่ะทุกคนค่ะนำเข้าจากประเทศตุรกีจุดเด่นของหินนี้นะคะนั่นก็คือมีการแทรกด้วยแร่สีขาวคล้ายกับใยแมงมุมทั่วแผ่นค่ะและสามารถติดตั้งได้หลากหลายแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเขาใช้ได้เฉพาะภายในเท่านั้นไม่แนะนำให้ติดตั้งในพื้นที่ที่มันมีความชื้นมากๆนั่นคือพวกห้องน้ำนั่นเองทุกคนมันจะมีความเป็นเส้นแร่ที่แบบมันมีความธรรมชาติเพราะมันเกิดจากการทับถมแบบซ้อนๆกันมาหลายปีเนาะเพราะฉะนั้นแบบมันก็จะมีความแบบเหมือนเป็นรอยนิดๆมันคือมันธรรมชาติอะซึ่งแอร์ชอบนะ อะ แบบไปนั่งหาอะไรกินแบบเก๋ๆดีกว่าค่ะมาค่ะ หนูอาร์ตเอาน้ำมาเสิร์ฟหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะสมัยก่อนต้องเป็นไวน์ จะเป็นแบบว่าบาร์ในเคาน์เตอร์นะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือเน้นเป็น น้ำมะพร้าวน้ำหัวปลี
นี่
อากงอยากให้หลานผิวดีก็เลยเอาน้ำมะพร้าวอ่อนมา ให้ทานนะคะอากงมาพูดถึงโซนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะเป็นอีกหนึ่งโซนแห่งความภาคภูมิใจของแอร์นี่เลยหินข้างหลังนี้ทุกคนชื่อว่า Black Macuna นะคะซึ่งนำเข้าจากประเทศจีนค่ะจุดเด่นเนี่ยก็คือเนื้อหินเนี่ยนะคะจะมีสีดำเข้มแล้วก็เป็นเส้นแร่สีขาวๆเนี่ยนะคะพาดผ่านผิวนะคะด้วยลวดลายที่เรียบง่ายนะคะทำให้สามารถเข้ากับบ้านได้เกือบทุกสไตล์เลยอย่างของแอนเนี่ยก็คือนำมาตัดกับแบบสีของสแตนเลสนะคะสี rose gold ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีความแบบขับอะสีดำอย่างเงี้ยของ Black Macuna นะคะราคาไม่แพงเธอจับต้องได้ใช้กับพื้นที่กว้างๆได้โดยที่แบบเราจะไม่ต้องมาต่อลายอะไรอย่างเงี้ยปล่อยให้เส้นแร่เขาเนี่ยไหลไปเลยเธอแต่เดี๋ยวพาไปดูโซนอื่นดีกว่าบันไดภูมิใจ จืดทุกคนหินสีขาวที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะชื่อว่าหินอ่อนไวท์วารากัสค่ะทุกคนเป็นหินที่ทำให้บ้านเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมานะคะและสีขาวช่วงนี้เป็นสีหินอ่อนที่ยอดนิยมมากๆเลยค่ะทุกคนมันจะเพิ่มความหรูหราให้กับบ้านนะคะด้วยการที่มีเส้นแร่เนี่ยทุกคนเห็นไหมจะเป็นเส้นแร่สีแบบออกเทาๆอ่อนๆไหลไปและที่สำคัญเธอบันไดของแอร์เนี่ยทั้งสองฝั่งเนี้ยแอร์ใช้เป็นแบบหินแบบมุก matte ทุกคนก็คือมันเป็นหินอันเดียวกันทุกคนจะเห็นว่ามันต่อลายหมดเลย เห็นปะลงมานี่ตึ๊ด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 ลงไปนู่นแล้วก็ต่อลายขึ้นไปมันเก๋มากคือแอร์จะบอกว่าอันเนี้ยคุณต้อง request นะคือจะต้องให้สถาปนิกนะคะของสยามตากเนี่ยเขาวางลายให้ดูก่อนว่าลายจะได้ลายแบบไหนจะมีรอยตัดแบบไหนรวมไปถึงจมูกบันไดทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าจมูกบันไดที่แอร์ซ่อนไฟเอาไว้เนี่ย คือเขาก็จะบอกว่าจมูกบันไดจะเอาแบบสี่เหลี่ยมจะเอาโค้งจะเอาอะไรอย่างเงี้ย คือมีให้เลือกหลายอย่างมากๆเพราะฉะนั้นสถาปนิกจะต้องเก่งมากๆในเรื่องของการคำนวณลายทุกคนซึ่ง อันนี้แหละก็คือความภาคภูมิใจของบ้านดิฉันไอ้ บันไดของแอร์ทั้งหมดเนี่ยหลักหมื่นทุกคนก็คือกะให้เป็นแบบว่าพระเอกของบ้านไปเลยก็คือโชว์ไปเลยนะคะสำหรับหินอ่อนอันนี้ ถ้าหินไวท์วารากัสเนี่ยนะคะคือพระเอกของบ้าน หินแผ่นนี้คือนางเอกของบ้านค่ะนี่ทุกคนดู หินอ่อนอันนี้นะคะเรียกว่า Phantom White ค่ะนำเข้าจากประเทศบราซิลค่ะจุดเด่นของหินชนิดนี้นะคะมันจะแบบแสดงออกถึงความเคลื่อนไหวของเส้นแร่ที่มีความพริ้วไหวเมื่อนำลายมาต่อกันแบบมุก matte นะทุกคนก็จะได้ลายที่ดูแบบสวยงามดุดันยิ่งขึ้นและที่สำคัญค่อนข้างแข็งแรงค่ะสามารถติดตั้งในห้องน้ำได้เลยแต่ต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ตื้อดืนตื้อดืนตื้อดืนพี่นึกออกปะ ตีขาตีขา ถ่ายรูปใน Instagram อย่างเงี้ย อันนี้แอร์เลือกเองให้น้องสาวแอร์นะคะ ก็คือห้องนี้เนี่ยเป็นของห้องน้องสาวคนเล็กสุดนะคะ เรียกว่าหินโปแลนด์ grey ค่ะ แน่นอนว่านำเข้ามาจากประเทศโปแลนด์เลยนะคะ จุดเด่นก็คือ ตัวสีนี่นะคะจะไปทางโทนเดียวกันเลยค่ะ ไม่มีสีอื่นแทรกทำให้คุมโทนของบ้านได้เป็นอย่างดีเห็นไหม จะบอกว่าห้องนี้เนี่ยด้วยความที่เรามีผนังสีเทาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ตรงแบบหัวเตียงก็เป็นสีเทาแอร์ก็เลยเลือกแบบโปแลนด์ grey ไงเธอมันคือแบบ ออกโทนเทาๆน้ำตาลน้ำตาลอะไรอยู่แล้วรู้สึกอบอุ่นแอร์ชอบนะ แบบเนี้ยจะไม่ได้เป็นเส้นแรกที่เป็นเส้นๆน่ะนึกออกไหมแต่ว่าจะเป็นแบบลายกระจายกระจายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ละห้องเนี่ยมี character ที่แตกต่างกันค่ะตามมา อดีตเคยผอมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอาไว้เป็นความทรงจำดูสภาพตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะเอ๊ะชุดก็สีเดียวกันนะทำไมมันดูต่างอะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งลายนะคะ แห่งความภาคภูมิใจ หินอันนี้นะคะ มีชื่อว่า World Series ค่ะ เป็นหินที่นำเข้าจากประเทศอิตาลีนะทุกคน จุดเด่นทุกคนจะเห็นเลยว่าลายเขาเนี่ยเหมือนมีควันน่ะ มันเหมือนเป็นสีน้ำสีอะคริลิก หรืออะไรสักอย่างที่มันดูเหมือนแบบ วนๆผสมผสมกันแอชอบมาก ขอนั่งดูได้ปะ แห่งความภาคภูมิใจ ดูดีอ่ะแอชอบอ่ะ ทำไมเก่งจังเลยอ่ะทุกคนเหนื่อยนะ แต่แบบรู้สึกว่าพอเสร็จแล้วแบบภูมิใจมากค่ะ คือจะบอกว่าสำหรับแอร์แอร์มองว่าหินอ่อนเนี่ยนะคะมันเพิ่มความแบบ ความดู luxury ความ luxu ให้กับบ้านเนาะแล้วก็มันให้อารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปอ่ะสำหรับแอร์มันแบบ มันสุนทรียะมากๆเลยค่ะ ถ้าทุกคนมีโอกาสได้เปรียบเทียบก็จะรู้ว่าหินของสยามตากไม่ได้ราคาสูงเลยทุกคน คือถ้าเปรียบเทียบ กับที่อื่นๆ จะค่อนข้างราคาที่แบบถูกอ่ะจับต้องได้ คือวันนี้แอร์อยากพามารีวิวบ้านให้ดูอีกเนาะทุกคนจริงๆมันยังมีอีกหลายมุมแหละที่ยังไม่ได้โชว์ยังไม่ได้รีวิวนะคะ แต่ว่าเห็นมีคนทักเข้ามาในเรื่องของหิน วันนี้ก็เลยจัดให้เต็มๆนะคะ กับหินจากสยามตากค่ะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นใครคนไหนที่สนใจนะวันนี้แอร์ก็แบบว่าโชว์ให้ดูแบบหลายแผ่นมากๆ หลายแบบมากๆ หลาย mood and tone สุดๆนะคะคนไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยค่ะ ที่นี่ที่อยู่ตามที่แอร์ขึ้นให้เลยนะคะ และที่สำคัญคือถ้าคุณอยากได้ลายไหนบางทีเนี่ยเขาสามารถทำรูปให้ดูก่อนได้นะ คือแบบเปรียบเทียบกัน ถ้าเอาหิน slab นี้มาจะเป็นยังไง book match ต่อเป็นแบบไหน คือมันทำให้เจ้าของบ้านอย่างเราที่เราไม่ค่อยมีความรู้หรือว่าเราแบบจินตนาการไม่ออกสามารถพอจะนึกภาพได้ทุกคนก่อนที่เราจะเสียตังค์อ่ะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกนะคะ ก็สามารถนี่คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมติดตามอ่อแอร์เองกันด้วยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมาตามติดชีวิตน้องทิลาดูดีกว่านะคะ ว่าชีวิตแม่ลูกอ่อนของแอร์กับน้องทิลาจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ Home Sweet Home